ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล ทรงบำเพ็ญพระกุศล อุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตปีที่ 98 โดยมีพระราชวงศ์และข้าราชบริพารในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ร่วมในพิธี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงแก่พสกนิกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงของราชอาณาจักร ในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพได้ทรงกำหนดพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ไว้สำหรับอนาคตแห่งกิจการกองทัพไทยไว้หลายแห่ง เช่นพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี และพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งทรงนำสยามเข้าร่วมรบในสงครามครั้งที่ 1 กับฝ่ายสัมพันธมิตรจนประสบชัยชนะ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2461 จนทำให้ได้เข้าร่วมลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายและได้เป็นประเทศร่วมก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติด้วย